สุรินทร์ รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบห้า ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสวาย หัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วน กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนาบัว คณะครูนักเรียน และพี่น้องประชาชนที่รักทุกท่าน ตามที่องค์การบริหารส่วนตำบลนาบัว อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ ร่วมกับมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบห้า สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ฟื้นฟูทรัพยากร สุรินทร์
เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา
ทรัพยากรธรรมชาติ
แปดสิบห้าพรรษา อันเป็นสาธารณะร่วมกัน เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วม ในการแก้ไขปัญหาภาวะโลกร้อน โดยเพิ่มพื้นที่สีเขียวในตำบลนาบัว เพื่อให้ประชาชนน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในชีวิตประจำวัน ให้เกิดความสมดุล เพิ่มมูลค่าทรัพยากรที่มี อีกทั้งเป็นการส่งเสริมสนับสนุนให้ชุมชนเป็นเมืองน่าอยู่สวยงามสร้างความร่มรื่นและช่วยลดปัญหาโลกร้อน
ในสากลโลก
อีกด้วย บารมีปกเกล้าปกกระหม่อมทั้งสองพระองค์ จงดลบันดาลให้คณะผู้จัดงานหัวหน้าส่วนราชการแขกผู้มีเกียรติและพี่น้องประชาชนตำบลนาบัว ทุกท่าน จงประสบความสำเร็จในการดำเนินงานทั้งในหน้าที่การงานและครอบครัว บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้ว ผมขอเปิดโครงการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมณบัดนี้
สิบสอง สิงหาพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้านะครับก็ขอเชิญชวนนะครับทุกท่านได้ไปร่วมกิจกรรมต่างๆในวันนี้ก็ถือว่าท่านได้มาร่วมกิจกรรมสำคัญ นะครับ หลังจากถ่ายภาพกิจกรรมที่ระลึกในวันนี้แล้ว ขอกราบเรียนเชิญท่านพลตรีพิเชษฐ์อาจฤทธิรงค์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบห้า ประธานในพิธีพร้อมด้วยท่าน
ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
เลิศบุตร
จังหวัดสุรินทร์ ป่าไม้จังหวัดสุรินทร์ มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบห้า และเจ้าของพื้นที่ คือองค์การบริหารส่วนตำบลนาบัวประชาชนชาวตำบลนาบัวทุกคนขอกราบขอบพระคุณท่านประธานในพิธีที่กรุณาให้เกียรติในพิธีเปิดโครงการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเฉลิมพระเกียรติในวันนี้ครับ ในโอกาสแรกนี้กับผมขออนุญาตแนะนำหัวหน้าส่วนราชการที่และสหกรณ์การเกษตรสาขาสุรินทร์
เพื่อการเกษตร
นายสายันภูลสิริผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาปราศาสตร์ นายอเนกเกียงเกียงวัวป่าไม้จังหวัดสุรินทร์ นายไกรศรีมณีอ่อนหัวหน้าหน่วยป้องกันรักษาป่าที่สรสอง นายวุฒิกุลงามปัญญาหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยทับทันห้วยสำราญ นายวิทยาเพ่งเล่งดีผู้อำนวยการโรงเรียนนาบัววิทยาบ้านกระทมคุณรถนิมิตร นายเกียรติศักดิ์ประจุทรัพย์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนโอก นางทิพวรรณน้อยนิดผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมกับผมขออนุญาตเรียนเชิญหัวหน้าส่วนราชการประจำที่ ด้านหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถด้านบนเวทีขอเรียนเชิญนายเลิศบุตรกองทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ครับ ขอเรียนเชิญพันเอกศักดาคล้ำมีศรีรองผู้บัญชาการมณฑลฐานบกที่ ยี่สิบห้า ท่านที่หนึ่ง ขอเรียนเชิญพันเอกสาธิตเกิดโภครองผู้บัญชาการ มณฑลฐานบกที่ ยี่สิบห้า ท่านที่สอง ขอเรียนเชิญพันตำรวจเอกธนวัฒน์สุมาณัทผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสวาย ขอเรียนเชิญนายนาทีธรรมพิทักษ์พงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสุรินทร์ ขอเรียนเชิญนายกฤษณุเหลืองพิบูลกิจนายอำเภอเมืองสุรินทร์ และเรียนเชิญเจ้าของพื้นที่ ผู้ปกครองท้องที่ คือนายเฉลิมชัยเขียวหวานกำนันตำบลนาบัวเข้าประจำจุดยืนหน้าแท่นประดิษฐานพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้าขอเรียนเชิญครับ ครับลำดับต่อไปกับผมขอเรียนเชิญพลตรีพิเชษฐ์อาจฤทธิรงค์ผู้บัญชาการมณฑลฐานบกที่ สิบห้า ประธานในพิธี ประจำจุดหน้าแท่นประดิษฐานพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถขอกราบเรียนเชิญครับ
เอาเอา
ขอเรียนเชิญผู้ร่วมพิธีทุกท่านยืนขึ้นนะครับ เจ้าหน้าที่
ถวายความเคารพ
เชิญใหม่ ขอไปครับรอก่อนครับเจ้าที่เชิญใหม่รอก่อนครับ
ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้า ตรงหน้าเวียน
ครับขอเรียนเชิญท่านประธานเปิดกรวยถวายราชสักการะครับ
มือลง
ครับเจ้าหน้าที่เชิญไมค์และเชิญแฟ้มคำกล่าวถวายราชสดุดี
เนื่องในอภิลักขิตสมัย คล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา ในใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้เวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่ง ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย หาที่สุดมิได้ จากพระราชกรณียกิจทั้งปวงที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้ทรงบำเพ็ญด้วยพระวิริยะอุตสาหะ ตรากตรำพระวรกาย นับอเนกประการ เพื่อความร่มเย็นเป็นสุขของพระสงฆ์นิกร และความมั่นคงของชาติ ทรงเป็นขวัญและกำลังใจ ของปวงอาณาประชาราษฎร์ ในยามที่บ้านเมืองเกิดภัยพิบัติ ไม่ว่าโดยธรรมชาติหรือโดยมนุษย์เป็นผู้ก่อขึ้น ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ประทับใกล้ชิดพระสงฆ์นิกร โดยไม่ทรงหวาดหวั่นต่อภัยอันตราย ด้วยน้ำพระราชหฤทัยที่เปี่ยมด้วยพระเมตตาธิคุณ ทรงชี้แนะแนวทางแก้ปัญหา ด้วยวิธีสมัครสมานสามัคคีอย่างสันติ เป็นที่ซาบซึ้งประทับในทุกดวงใจของปวงชนชาว
จงเสด็จ ดัง วังวริหฤทัย ดุจจะถวายชัย ชโย
เก้า ในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบห้า พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบ มีจำนวนยอด เจ็ดร้อย คนครับ
อาจฤทธิรงค์ ผู้บัญชาการ มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบห้า ด้วยนาย ท่านนายกรัฐมนตรีได้มีข้อสั่งการในคราวประชุมคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองห้า หกสิบ ว่ารัฐบาลควรจัดทำโครงการประชารัฐร่วมใจ ปลูกต้นไม้ให้แผ่นดิน เพื่อให้ประชาชนทุกภาคส่วน ร่วมกันปลูกต้นไม้และบำรุงรักษาต้นไม้ ทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดอย่างพร้อมเพรียงกัน องค์การบริหารส่วนตำบลนาบัว ร่วมกับมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบห้า จึงได้ร่วมกันจัดทำโครงการ ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในพื้นที่เขตป่าสงวนแห่งชาติป่าเขาสวาย ซึ่งกรมป่าไม้อนุญาตให้กองทัพบก โดยมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบห้า ใช้เป็นสนามฝึกอาวุธประจำหน่วย ซึ่งถูกราษฎรบุกรุก และทางราชการทวงคืนมาได้พื้นที่ หกร้อย ไร่ โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช มหิตราธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์ สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ เก้า สอง เพื่อรณรงค์ส่งเสริมให้หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชน ร่วมกันปลูกต้นไม้ เพื่อเป็นการเสริมสร้างความรัก ความสามัคคี และร่วมกันทำความดีให้กับประเทศชาติ ตามพระราโชบาย สาม เพื่อปลูกฝังจิตสำนึกในการรักต้นไม้และทรัพยากรป่าไม้ ให้แก่ประชาชนทุกคนในประเทศ สี่ พื้นที่ปลูกป่าในวันนี้รวม สี่สิบสาม ไร่ และจะทำโครงการปลูกป่าให้ครบ หกร้อย ไร่ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญท่านประธานได้กรุณากล่าวเปิดโครงการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมต่อไป
อาจารย์ผู้บริหารสถานศึกษา ที่กำนันท่านผู้ใหญ่ท่านนายกท่านสบต หลังจากปลูกต้นไม้ไปเรื่อยๆจน หมดกล้าไม้แล้วมีอาหารกลางวันนะครับที่องค์การบริหารส่วนตำบลนาบัวได้จัดเตรียมไว้ให้รับประทานอาหารเที่ยงก่อนเดินทางกลับ
เกิดมา
กลับไปก็รีบเดินทางกลับ
บนแผ่นดินนี
โดยสวัสดิภาพครับขอกราบขอบคุณทุกท่านครั้บ
ฉันโชคดี ที่เป็นลูกพ่อ มีสุขและทุกข์ จะเหนื่อยหรือท้อ ก็ยังมีพ่อ พ่อหลวงของปวงชน เป็นดังสายน้ำ เป็นดังหยาดฝน ชะโลมเมื่อร้อนรน ให้ชุ่มเย็น เป็นดังสายลม พัดพาเมื่อรุ่มร้อน
ยี่สิบปีโต
เป็นไงครับโครงการนี้
<laughs> โครงการนี้ดีมาก แต่ต้องดูแลสำคัญคือต้องดูแลให้มันรอด ถ้าดูแลดีก็กลายเป็นป่า ถ้าดูแลไม่ดีก็เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวมาเจอกันอีกครั้งตอน ต้นไม้
คนไทยประชาชนต้องมาชอบช้ำจะทำความดีรักสามัคคีจะน้อมเดินรอยตาม จะทำให้พ่อได้สุขใจ ขอน้อมเกล้าพระองค์ทรงเสด็จสู่สวรรคาลัย จะทำให้พ่อได้สุขใจ บนฟ้า